มันจะได้
ก็ไม่รู้อะมึงได้เก็บโค้ดอะไรบ้างไหมล่ะ กูรู้สึกว่ามันลดเยอะกว่าปกติ66อะมันแบบอย่างน้อยก็10-20 บาทมันก็ลดเยอะกว่าแล้วสั่งไปมันก็ถูกกว่า
สั่งอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวจานนี้ตานี้เจออีลิท
กูจะให้โอแม่งสั่งจอยอะ
โอ้ my god
เจอเหลี่ยม
เชียนอติลุสบน
โอ้ยดูมันเอาของเหี้ยเอาของอย่างศิลปะ
ระวังกันเร็ว
ตัวอะไรตัวอะไร
โอ้ดูดีนะ
เฮ้ยเชี่ย มึงออกฟื้นฟูพลังชีวิตอันแรกเลยเหรอ
โอ้ยไม่เห็นกูแล้ว อุ้ยเอพีกู drop รัวๆเลยว่ะชิบหายแล้วทำไงดี
ก็รีบ
มึงลืมเสียบสายชาร์จป่ะเพื่อน
ไอ้ผ่า
เออว่ะ
เฮ้ยไอ้พา เชี่ยวผม เออ
เหี้ยเอ้ยโดนไอ้พาลาดโดนไอ้พาลาด
ก็
ขอบคุณ อะไรอะไร
มากินลาดเลย
โอ้ยแต่กูเล่นไม่ได้จริงเนี่ยตอนเนี้ย
เอาหาครับ
โหเล่นแบบเล่นไม่ได้เลยอะ
โอ้โหไม่ได้เลยเหรอ
ใช่วะสายชาร์จก็เสียบอะ
เปิดอะไรทิ้งไว้หรือเปล่าหรือว่าโหลดอะไรไว้
เออใช่กูยังอยากถามอยู่เลยว่าแอลมันเป็นเฮียอะไรวะสัตว์เล่นไปเฟรมตกรัวๆเลย
200 กว่าแล้ว
ตอนกูเล่น
โอ้ย200เลยเหรอ
ช่วงที่กูยังเล่นอยู่คือไอตอนที่แบบมันลื่นมันก็ลื่นแต่แบบเล่นเล่นอยู่สักพักเดี๋ยวเฟรมแม่งก็ตกไปแบบ30แล้วก็นิ่งอยู่30สักพักแล้วก็เด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงเกมแม่งเป็นเฮียอะไรวะ
เนี่ยกูเห็นมันขึ้น40เฟรมนะเว้ยแต่ที่กูเห็นคือประมาณ5เฟรม กูเห็นตัวกูเดินกระตุกกระตุก ประมาณ12อ่ะประมาณ
มึงคิดเหมือนกูไหมว่าแม่งเกี่ยวกับข้องกับปัญหาทักษะไอ้
ไอสัตว์เดียวไอโทเทียนสกิลชูไอสัตว์
แม่งด่าอย่างเงี้ยเลยชีวิต
แม่งท็อกซิก
เอ้าไอ้หวายมึงคิดเหมือนกูไหม
แป๊บนึง มันหายไปไหนวะ
รีเครื่องแบบ
ลองอีลิทแม่งอยู่แถวนี้
อืมกูโอเคงั้นแหละ มันหายนานเกิน
โอ้โหตายไอ้เหี้ย
เชี่ย
เอ้าแล้วอีลิทอยู่นี่ เอ้าแล้วไม่ได้ฟาร์มเอ้า เอ้าแล้วกูโดน damage เอ้า เอ้ายังไงเนี่ย
เชี่ยกูไม่นึกว่าจะตายเลย
เอาเฮ้ยอีลิทมันมาอะไรเนี่ย
ทำไมวะ
ระวังระวังขอบคุณ โอ้โหงานนี้
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้หอลีไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่มีที่เล่น
กูเลือดกูกลับมากู teleport มาไง
จินคนนี้มันเล่นดุจังวะไอ้เหี้ย
โอ้โหจะตาย
I do not understand the nature of humans. Nothing is gained by pointless
อีลินแรงแพทเลยนะเว้ยแพทหนึ่งด้วย
ไอ้แฟด
แม่งเล่นพลาดตรงไหนไม่รู้
ตรงไหนครับ
มันรู้ว่ากูอินเวดแทนที่แม่งจะมาอินเวดบนในฝั่งกูแม่งเสือกไม่ทำ
ตอนแรกกูงงมากเลยว่าทำไมจินมันเวล4แล้วกูเวล3เนาะ หรือกูดูผิดวะเมื่อกี้เนี่ยดูผิดนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไอ้กูแต่กูงงมากเลยนะแบบ คนที่มันเห็นกูอินเวดทำไมมันถึงไม่มาอินเวดกูคืนวะ
กูเสียไปกี่เวฟอะ
เยสเท่ากัน
เลนล่างหาย
No สิ่งนี้กูพยายาม
เลนกลางหายเลนกลางอยู่นู่น
มันลงล่างกูเลย
โอ้โหจินมึงได้รองเท้าแล้วเหรอ เอ้า มองกันหน้ากูกลับทำไมนี่ มองกันหน้ากูกลับทำไมนี่ What the fuck
นี่น่าจะเป็นปัญหาทางระดับละ
มันหายแหลกแล้ว แม่งขึ้น50 fps นะเว้ยแต่แม่งไม่กระตุก เท่าไหร่วะแล้วทำไมปิงกู40
มันเป็นเหมือนตอนกูเล่นเลยสัส
เอ๊ะอยู่ล่าง
เอาลิงกูมา
เกมเออเฮีย performance กาก
มันมีวอร์ด
ไม่มีมานาเลยวะ ไม่เป็นไร
มันมีวอร์ดตรงนี้
เฮ้ยทำไมไอ้นาติลุสมันตีเร็วอะกูไม่เห็นจำได้เลยมันตีเร็วขนาดนี้ จะไปไหน
เร็วอีลิสน่าจะอินเวดป่ามึงหมดป่าแล้วมั้งเนี่ยหรือมึงฟาร์มไปแล้ว
นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไอโอมไหมมึงเชื่อใจใน skill ปลายโอมหน่อย
ไอ้เหี้ย
กลับบ้านไปออกของก่อนละกันแล้วรีบมาตีไว้กลับ
แต่กูเล่นมากูยังไม่เคยเห็น
รำคาญว่ะไอ้เหี้ย
แต่กูเล่นมากูยังไม่เคยเห็นใครเล่นป่าโหดเท่าไอโอม
ที่ลิดอยู่ไกล
My pack needs more.
เป็นเรื่องธรรมดา ว่า แม่งโหดโหดเพราะกูเล่นติดกัน70กว่าตา เหมือนที่มึงเล่นบน
Your death will be swift.
แถมคนเล่นป่ามันรู้สึก มันไม่ค่อย
คนเล่นป่ามันเล่นไม่ค่อยเก่ง
มันเล่นไม่ค่อยเป็นกันนะไอ้เหี้ย
กูว่าป่ามันเป็น skill แบบมันเป็น role ที่แบบไม่ต้องใช้ skill ต่อสู้อะ
You know how this ends.
เห็นตำแหน่งอีลิทละ
โอ้แล้วเขามาว่ะ
อะไรวะ
อะไรวะเมื่อกี้
ขอถอนคำพูด แม่งแต่ตัวมันตายเดียวกับมึงเลยนะ
ไอ้เหี้ย จริง
โอ้ซีซี
เฮ้ยกูไม่อยากไปอ่ะ กูไม่ไปได้ไหม
เหี้ยมันอยู่กันทั้งคณะเลยป่ะเมื่อกี้
กูไม่มีอันเตียไปก็ทำอะไรไม่ได้
โทษทีเมื่อกี้กูหลอนนิดนึง
จินแม่งวิ่งเร็วไอ้เหี้ย วิ่งตาม
อ้าวมันเวทปากกู
ฮะโดนได้ไงอ่ะ ฮะ ฮะกูโดน damage ได้ไงอ่ะใครป้อมหันมาตีกูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
auto attack ก็ไม่ได้ตีนะเว้ย
แพ้เดี๋ยวกูตัวกูแพ้ได้ไงเนี่ยอ๋อไม่มีวินสกิล เต็งเป็ด
ตะกี้โคตรตะกี้แปลกๆตะกี้แปลกๆกูต้องอัดคลิปย้อนดู replay แบบ
These words mean nothing
ดีกูกล้าพูดเลยว่าเป็นไปไม่ได้
ไม่มีคนอยู่เลยตอนนี้
มันพอ
เมื่อกี้กูน่าจะยืนตีสู้ไปเลย
หนีไปเลย
เร็วขึ้น ระวังมันอันติน่าจะคูลดาวน์แล้ว แต่ยังไม่ถึงหรอก
แต่มามันก็ตาย เทรดคุ้มๆหน่อย
ตีบูกันเดี๋ยวกูตีเพจไป
กูไม่รู้นะมันมีวิชั่น
น่าจะมีแต่เรียวลง
ไม่มี
ไม่ลง
จินมาจินมา
อิลิสอยู่ไหนอยู่ล่างหรืออยู่
ไม่รู้ ล่างอะไรมานั่น
โอ้
ไอ้เหี้ยชีวิต
มากูมาตีสามตีสาม
เดี๋ยว เดี๋ยวใช้
อ่าเฮ้ย
They smile upon
เซราฟินยังไม่มีอันติแต่ระวัง เซราฟินมีอันตินะระวัง
ช่วยใครดีช่วยใครดีช่วยใครดี
ไม่เป็นไรกาเรโอลง
ไปตีนี่
The jungle lives in my bones.
เดี๋ยวกูไปด้วย
The Pakal in my heart.
ออกมานาไม่พอ มานากูหมดไว
กาเรโอลง
ระวังระวัง
ไม่เป็นไร
กาเรโอปักหวอดล่าง
Crawling on two legs felt strange once.
เอาของผิด
มอร์กาน่ากันได้อยู่แล้ว เคเว็บเร็ว เอาเฮียล่างสามเหรอ
โอ้โห แล้วอีลิทมันอยู่ล่างไง
แล้วไอ้ OPGG ที่โลแบกไง
Clawless hands need a spear.
โห โอมน้อยหมดอุ้ยแฟดแล้วไออีเลฟแฟด
อุ้ยของจริง
เชี่ย
ไอ้ตัวสไตล์เดียวกันเลย
ใช่ไม่ถึง
ขึ้นอยู่กับใครเล่นโหดกว่า
ซูมไม่ถึงว่ะ
ขึ้นอยู่กับใครมีความเสถียรมากกว่า
หิวเพจ หิวเพจวะหิวเพจวะหิวเพจวะ หิวเฟิร์สเทเลต
ก็ป่าแบบตัวเก่าๆแม่งเล่นสไตล์เดียวกัน ดูพวกลีซิน
เย็นไหล
อะไรพวกนี้ skill คล้ายๆกัน
CS 5 4 5 7 7 6ไว้กลับ5ตัวมังกร1ตัว เสียเดียวเสียดายไม่โง่ไวกลับไปหน่อยตัวหนึ่ง
ยีดอยู่ไหนวะ
อีลิสไม่อยู่บน
อยู่ได้
กูเดา
อยู่บนชัวร์อยู่บนชัวร์อยู่บนชัวร์
เดี๋ยวดูให้
1000%
Alike.
ไม่อยู่บนไม่อยู่บนไม่อยู่บน
นั่นไง กูบอกแล้ว
ทางกำลังไป
อยู่บน
Our future is in our
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาไหว
ไม่เอากูจะลา
ทำไมถ้ามันไม่ยอมกลับเดี๋ยวกูไป
โอเค ไหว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 
อ้าวเรียบร้อย
กำลังดันกำลังดันกำลังดัน
มาอ่ะ
ไอโอมลองเซราฟีนนะ
ไอ้เหี้ย ไม่น่ามาโลมเลยไอ้สัตว์
โดนได้ไงวะ อ๋อโดนคิว
GBD
เบอร์
และเป็นอีกครั้งที่
อ้าวทำอะไรอยู่นั่นเฮ้ยทำอะไรอยู่นั่นเฮ้ย มันไม่ได้มันไม่ได้เล่นอย่างนี้มันไม่ได้เท่าไหร่นะ
เอ้ยไอ้เหี้ยกลัวหมอกกันนากูแตก
มันจะรอดยังไงวะนะ
ไอ้เหี้ย โอ้เหี้ยโคคุณ โอ้โห เฉดซีซีไอ้เหี้ย
โอ้โหเทียมันชอบ
ไม่มีการ
เฮ้ย
เล่นอย่างนี้
ยืนเลย
อมมันน่าจะได้มึงนะ
กาเลโอลงล่าง
I will eat well tonight.
ไม่ได้ได้ไม่ได้หรอกไอ้อมเซียน
ป้อมแตกเปล่าวะ
แหม
ไม่ชอบเล่นอย่างนี้เลยว่ะมองไม่เห็นไอ้เหี้ยกูมองฝั่งนั้นไม่เห็น ต้องเล่นแบบไม่ล็อกกล้องอ่ะ โอ้โหโดนไปหนึ่ง
มอร์กาน่ามาไม่แตกไม่แตก
กูมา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 
กูไม่มีชาม มึงเอาเฟซทักมาด้วย
มันตายเหมือนเดิม โอเคแต่มันจะเอามึงตายไปด้วย หนีเลยไม่เอาละเอามังกรดีกว่าเอ็มเปิดเลย
เอ้า
ลงมาล่างละ ต้องได้มังกร
ผมมันก็ถึกชิบหายเลย
กระโดดไม่ข้ามกระโดดไม่ข้าม
อ้าวอีลิททำไรครับอีลิททำไร ลองกาลิโอลงนะถ้าเกิดกาลิโอลงนะแต่ป้อมกลาง กาลิโอไม่ลงละ อุ้ย อุ้ยโทษทอน
สวย
แม่งมีมือไซเปอร์สองตัว
โอ้โห
ตัวหนึ่งไซเฟอร์ล็อกเป้าอีกตัวหนึ่ง
จินมันไม่กลับมานะ ใช่ปะวะ กลับอ่ะเอ้ย
เอ้ยมันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้อ้าว
I am always Nidalee.
แม่งไปแล้ว
ได้มาก่อนมาได้
ไม่ได้
ครับ
โอ้เมื่อกี้แม่งหลบได้กูรู้กูว่าแล้วแม่งต้องอยู่ในพุ่มมัน
The
sky is pack mother to the world, ever faithful and protective.
ออกจอเวทเหรอวะกูตีกาลิโอไม่ค่อยเข้าเลย
ออกเสาเวท
ไหนกาลิโอมันออกระดับเอก
สาม มึงออกแค่นั้นอ่ะออกแค่ชิ้นรองมา ไอ้ใบติ้งจีเวลอ่ะ
กาลิโอมันออกเลือดนี่ กูมาละ
The jungle never sleeps.
เนี่ยเลยไหวกูอยากได้เกมพา
อยากได้แล้วนะ
อยากได้เกมพา
มีคนอยากได้เกมผ่าน
กูก็อยากได้เหมือนกัน กูมีโค้ด
<laughs>
แต่กูใส่ไม่ได้ไอ้เหี้ย
อ๋อเอ้าอ๋อเหรอเอาอย่างนี้ก็อย่างนี้
เออ
ก็แสดงว่า
ให้พ่อกูก็โคมเนี่ยว่ะ
มันใส่ไม่ได้เหมือนเดิมเนี่ย
เกมของพนัน
หน้าทำไมไม่เดิน
กูใส่ไม่ได้เพราะว่ากูเป็นสมาชิกอยู่แล้วไงเป็นสมาชิกเก่า
ไม่ได้พากูมากันเอ้าไอ้เหี้ยคีแม่งไม่ได้เข้านี่หว่า
มันถ้าเกิดสมมติว่ากูจะสมัครรหัสใหม่ก็ได้แหละแต่กูขี้เกียจอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอโอมเอาดิ
ยิ่งต้องผูกบัญชีเหี้ยอะไรอีก กูไม่อยากทำ
อุ้ยเชี่ยโดนช้าง
สวย
เออสวยล็อก
ฮะ
โอ้ฮะโดนได้ไงอะ
ไอ้นอติรุสมานอติรุสมา
โอ้ยโดนโอ้
เอมลองมันติ
ไอ้ฮอลลินดันบ้านยาว
อ๋อ
โดนได้ไงอะ
เอ้ามันยังโดนได้ไงอ่ะมันยังโดนได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ยเกมแม่งเกรียนอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะเมื่อกี้เออเลยเอ้าแล้วไม่ตาย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไหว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  เอวมาฮิว
กูลองไปกูลองไปปิดหลัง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 
กลัว จงหวาดกลัวจงหวาดกลัว
ไหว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 ไอ้ไหวลองดีทีก็พอ โอ้ชนะแล้ว
ไม่ต้องกูมีฮิวครับไออีลิทหายยาวเลยนะมึง
ไอ้เหี้ยโดนวงเซราฟีนมันใหญ่ยังวะ
หายาวเลยนะมึง เฮ้ยมันไม่สบายไปหรอวะเพื่อนเขาบวกกันไอ้นี่มาตี อุ้ยอุ้ย อุ้ยเขาเป็นไรวะเขาเป็นไรวะเขาเป็นไรวะ
คนละรุ่นคนละรุ่น
ไม่เดือดจังวะไอ้เหี้ย
เป็นไรเขาเป็น เขาเป็นไรวะ
แมงมุมเวียเสือแมงมุมเวียเสือ
กูโลไอ้เซราฟีนคือนายผมลอง
มันฉุนแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยกูบอกเลย
มันฉุนละเออ
เออคือมันฉุนเลยอ่ะมันฉุนเลยอ่ะเมื่อกี้มันฉุนเลยอ่ะ
ไอออกกลางที่กลางที่ปล่อยปล่อยได้ปล่อยปล่อยปล่อยได้ได้ปล่อยปล่อยได้ ได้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 
โอ้โหแม่งตัวยังใหญ่
บนดี อ้าวไม่แตะ
อ๋อ เคซีซี
เหยียบตัวนี้แหละ
ไม่มีซูม
อุ้ย
กูโลละ
อุ้ยหอกไม่เข้าเลยไป
กัน AP เนี่ย โลกันโล
มันตายแล้วไม่ใช่
โอ้กูโดนแทงกูโดนแทงอ๋อ
เอ้ยเดินดีๆระวังตายเดินดีๆระวังตายเมื่อกี้มองไม่เห็นเลยกูสาดไปมัวๆคนเอ้า เอ้าเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวตายนะ
วายซุ่มวายซุ่ม
ซูมใคร
เอ้าเดี๋ยวตายนะคนนั้น
วัคซีนแต่ว่าไปละ
เมื่อกี้มันยืนอยู่ติดกันเกินกูเลยไม่ซูม
เฮ้ยชิบหายแล้ว
อ๋อ เสร็จแล้ว
โอ้ my god โอ้ my god
ไอ้เหี้ย
เอ้าเชี่ยกดพี่
เอาแวนชีแวนชีโอ้โห เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
อ๋อไม่มีโรคขาวเลยพี่
ไม่ตายได้ไงวะไม่มี character ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันยืนซูม